ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังกำลังฟังเสียง ทิดบ้วนบางปลาม้าอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ผมคุยกับพี่น้องแฟนๆรายการเรื่องของการที่เวลาเราปลูกข้าว เราจะคง ความดีงามหรือว่าคุณสมบัติของพันธุ์ข้าวที่เราได้มาอย่างไรให้ยั่งยืน นะเราจะได้ข้าวพันธุ์ดี ในฤดูที่ น้ำท่าไม่มีเราทำนาไม่ได้หรือหลายพื้นที่กำลังอยู่ในภาวะช่วงฤดูแล้ง อันนี้ธรรมชาติเขากำหนด ให้เราทำอะไรครับ ให้เราตระเตรียม บ่อ ขุดลอกคูคลองหนองบึงแม่น้ำ เพื่อที่จะเตรียมรองรับน้ำในฤดูฝนที่จะมาถึง ในขณะเดียวกันนะครับ พอถึงช่วงฤดูฝน เราก็จะต้องลงมือปลูกโดยเฉพาะ คนที่ต้องพิถีพิถันเป็นพิเศษ คืออะไร คือคนที่ปลูกไม้ผลครับ คือท่านปลูกพืชผัก พืชไร่ นะหรือจะเป็นนาข้าวเนี่ย ไอ้อย่างนี้ มันใช้ระยะเวลาในการปลูกสั้น นะครับ3 เดือน 4 เดือน นะครับ แต่ว่าถ้าท่านปลูกไม้ผล ต้นพันธุ์ที่เอามาปลูกเนี่ย ปลูกครั้งหนึ่งเนี่ย เขาอยู่กับเราเป็น10 ปี เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นเกษตรกรกลุ่มนี้นะครับ เนี่ยอย่างช่วงเวลาเนี้ย ผมก็จะ เดินทางไป เสาะหา พันธุ์พืช ที่ดี มาปลูก ท่านจะปลูกอะไร จะปลูกทุเรียนจะปลูกส้ม จะปลูกเงาะลำไยลิ้นจี่หรือจะเป็นฝรั่งอะไรก็แล้วแต่ นะถ้าท่านไปดู ถึงสวน ที่เป็นต้น แม่พันธุ์ได้ ก็จะดีมาก นะฮะพอเราเห็นต้นแม่แล้ว หรือคนที่เขาเคยชนะ การประกวด พันไม้ผล นะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ เราก็ต้องไปสั่งเขาทำ อันนี้ถ้ามืออาชีพเขาทำก็จะทำแบบนั้นนะ แต่ถ้าคนปลูกแบบทั่วไปก็ แวะเวียนไป ตามร้านต้นไม้ เขาบอกว่าพันธุ์ไหนก็ไม่รู้อะไรจะไปมีข้อพิสูจน์อะไรก็ว่ากันไปตามนั้น ไอ้อย่างนั้นก็ตาดีได้ตาร้ายเสีย เพราะว่าหนึ่ง ได้พันธุ์มาไม่ตรงปก นะครับบอกว่าเป็นหมอนทองแหมปลูกไปกลายเป็นชะนีซะแล้วอย่างนี้ ก็เป็นได้ นะครับแต่ว่าถ้าให้แน่ๆเราไปสั่งเลยว่า ให้เขาผลิตให้เรา นะเราจะใช้กี่ต้นล่ะสั่งกันไว้ เพราะฉะนั้นนับไปจากวันนี้ เราก็คงใช้เวลาประมาณสัก1 เดือนครึ่งหรือ2 เดือน ตีซะว่าถ้าเรานับวันนี้19 มีนา 19 เมษา 19 พฤษภานี่2 เดือน นะผมให้2 เดือนครึ่งเลย ปลายพฤษภาฟ้าฝนลงแล้ว ดินเริ่มหมาดแล้วเราก็ ลงมือปลูกได้เพราะฉะนั้นระยะนี้เตรียมต้นพันธุ์ เพราะอะไรครับเพราะว่าต้นพันธุ์ที่ได้มาเนี่ยสมมุติเขาตอนเขาทาบอะไรมาก็แล้วแต่ เขาก็ต้องบรรจุ ลงถุงหรือลงภาชนะ ที่พร้อมปลูก ใช่ไหมครับ เราต้องประมาณการว่าไอ้ตรงที่เราจะลงมือปลูกอะ ราก เขาเดิน นะรากเกิด และรากเดินแทงทะลุก้นถุง นะหรือว่าเริ่ม จะทะลุทะลวงไปจังหวะนั้นนะครับ ถ้าปลูกตรงนั้นได้ดีที่สุด นะแต่ว่าบ้านเราบางทีก็ไปเอาไอ้กิ่งพันธุ์ที่มันม้วนขดอยู่นานมาปลูกอย่างนั้นไม่ค่อยโตนะครับ คราวนี้ในขณะที่เราไปสั่งเขาไปเรียบร้อยแล้ว เรารู้แล้วว่าอีกกี่เดือน นะมันจะได้ กิ่งพันธุ์มา ตอนนี้เราก็ไปเตรียมหลุมสิครับ แรงๆแบบนี้ เราก็เอา เรียกรถไถมาไถดินครับ นะไถดิน ไถทำไม หมกหญ้ากลบหญ้า ให้หญ้าเน่าหญ้าเปื่อย นะหรือว่าหญ้ามันตายไป นะครับแล้วก็ ใช้แสงแดด ที่แผดกล้าเวลาเนี้ย นะทำอะไรครับ ใช้แสงแดดมาแผดเผา เชื้อโรคในดินเชื้อราในดินไข่แมลงไข่ไส้เดือนฝอย นะก็จะถูกทำลายไป และ ถ้าเผื่อว่ามีฟ้าฝนหลงฤดูมา ดินได้รับความชุ่มชื้น หรือจะเป็นฝนแรก นะพร่างพรมมา ไอ้เจ้าเมล็ดหญ้า ที่มัน ตก หล่นอยู่ที่ดิน พอได้ความชื้นมันจะงอก นะครับพอหญ้างอกมา ช่วงเวลานี้เราเห็นหญ้าใบอ่อนๆต้นอ่อนๆเนี่ย เราก็ไปเอาสารกำจัดวัชพืช เช่นพวกไกลโฟเซต เอามาฉีด นะฮะมันก็จะดูดซึม ไปทำลายถึงรากเหง้า หัวไหลใต้ดินของพืช วัชพืชชนิดนั้น แต่ถ้าในแปลงเราสำรวจดูแล้วว่า มันไม่มีวัชพืชหลายฤดู มันมีเฉพาะวัชพืชฤดูเดียว นะฮะ เราก็แค่เอากลูโฟซิเนตยาเผานะไปฉีดไปพ่น ดินเราก็จะเกลี้ยงสะอาด จากนั้นเรามีเวลาเราก็เตรียม ระยะไว้ นะเราจะปลูกสมมติส้มโอ เราจะปลูกส้มโอเราต้องใช้ระยะ6 คูณ 6เราก็ตั้งแถว ตั้งต้น เอาไม้หลักปักไว้ ว่าง ช่วงว่างๆนี่ก็ไปเรียกว่าขุดหลุมรอ ถ้ามีปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ขุดหลุมรอไว้ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักเตรียมไว้ข้างๆนะครับ แต่ถ้าบางคนบอก ขุดหลุมรอ เอาเศษหญ้าเอาปุ๋ยอะไรต่ออะไรปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก หรือว่าจะเป็นเศษใบไม้ ใส่ไว้ในหลุม เอาดินกลบไว้ พอถึงเวลาได้กิ่งพันธุ์มานะครับเราก็มาฟื้น นะฟื้นหลุมเดิมเนี่ยที่เรากลบไว้เนี่ย เรียกว่าผมเรียกว่าเตรียมทำปุ๋ยหลุมไว้ก่อน นะครับเราก็มาฟื้นฟู และเราก็ ลงมือปลูก นะครับ คราวนี้พอเราลงมือปลูกใหม่ๆ นะเนื่องจากว่าต้นไม้ที่เราปลูกเนี่ยมันยังเป็นเด็กอยู่ เราก็หาวัสดุ เตรียม ที่เราต้องเตรียมไว้นะ วัสดุพรางแสง เดี๋ยวนี้ก็ง่ายสมัยก่อนเราก็ต้องไป ตัดทางมะพร้าวมาทำกระจงกระโจมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว นะเราก็เตรียมหลักปักขึง ตะข่ายพรางแสง นะครับขึงตะข่ายพรางแสงไว้ นะแล้วก็ จะทำให้ ต้นไม้ของเรานั้น ถึงหน้าฝนมีแดดแรงเนี่ยมันก็ไม่เผาผลาญซะจนกระทั่งย่ำแย่ นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ก็คือว่า ไอ้ต้นไม้ของเราที่เราปลูกเนี่ย เราก็ต้องเตรียมอีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ ไม้หลักครับ ไม้หลัก ที่จะเอาไว้ปัก ยึดต้น เพื่อให้ต้นเนี่ยมัน ตั้งตรง ต่อไปเราก็ต้องเตรียมไว้คืออะไรปุ๋ยที่เราจะใช้ เราก็เอาปุ๋ยสูตรตัวหน้า นะอย่างเช่น20 10 10เนี่ย นะปุ๋ย20 10 10หรือจะเป็นตัวหน้าสูงตัวกลางตัวท้ายต่ำ หรือบางคนมีสตังค์เยอะเอาปุ๋ยสูตรเสมอเลย แล้วก็เอาปุ๋ยคอกปุ๋ยหมัก ใส่ร่วมกัน นะครับแล้วก็ต้องมีเฟสติลอนคอมบิ นะครับธาตุอาหารเสริมอาหารรอง ไว้คอยฉีดพ่นให้ทางใบตอนเช้าตรู่ นะฮะคราวนี้ก็ดูสิว่า ในขณะที่ไม้ผลเรายังต้นเล็กๆเนี่ย นะครับไอ้ช่วงที่มันเจริญเติบโตเนี่ย มันจะมีโรคอะไรบ้างมันจะมีแมลงอะไรบ้าง ที่จะมารบกวน ใช่ไหมครับอ้าวเราก็เตรียมเลยถ้ากลัวทั้งเพลี้ยทั้งหนอน เราก็หาคิวเทอร์ มาเตรียม ไว้ที่จะต้อง เดินสำรวจและถ้าพบเริ่มมีร่องรอยทำลายจากหนอนจากเพลี้ย เอาคิวเทอร์ฉีดพ่นป้องกัน ถ้ามีไรศัตรูพืช เราก็เอาโทเทมมาป้องกัน นะครับเนี่ยครับคือทุกอย่างเนี่ยการทำการเกษตรนั้น ผมก็มักจะบอกเสมอว่า ถ้าจะเป็นนักเกษตรที่ดี ต้องมีการเตรียมการล่วงหน้า อย่างน้อย 1 ถึง 2 เดือนอย่างเวลานี้อย่ามัวบ่นว่าแล้งว่าร้อน นะเตรียมสถานที่รองรับน้ำ นอกจากเตรียมสถานที่รองรับน้ำ นะเตรียมกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์ปุ๋ยปัจจัยการผลิตให้พร้อม เงินทุนอยู่ไหนแรงงานอยู่ไหนนี่ครับเพราะฉะนั้นเป็นเกษตรกรเจ้าของกิจการก็ต้องมีระบบการบริหารจัดการที่ดีตั้งแต่บริหารคนบริหารเงินบริหารสถานที่ นะฮะก็สุดแท้แต่ฝีมือของใครแล้วล่ะครับ
ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็นพรีแอมสาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร